เอาละครับทุกคนวันนี้เรามาดูวิธีการรับเจ้า Noob Plushie กันนะครับ กับตุ๊กตาเด็ก noob สุดน่ารักนะครับ นี่เป็นไงครับแก้มแดงเลย เมื่อเราสวมใส่ UGC เจ้า Noob Plushie นะครับเจ้าตัว noob เนี่ยจะมานั่งบนไหล่ของเราแบบนี้เลยนะครับ นี่ใครอยากได้ตามมาเลยครับสำหรับการรับเจ้า Noob Plushie นะครับเราจะต้องมาเล่นใน map ที่มีชื่อว่า Tug of War Simulator นะครับหรือการแข่งชักเขย่อนั่นเองสำหรับ map นี้เราจะเข้ามาในโรงฝึกแบบนี้เลยนะครับ และเงื่อนไขในการรับเจ้า Noob Plushie เนี่ยให้เราคลิกตรงปุ่ม Free UGC ตรงนี้นะครับ แล้วจะมีจำนวนเจ้า Noob Plushie เนี่ยขึ้นมานะครับให้เราคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ สำหรับเงื่อนไขทั้งหมดในการรับเนี่ยจะมีอยู่ 2 เงื่อนไขด้วยกันครับ กับเงื่อนไขแรกเนี่ยให้เราทำการเชิญเพื่อนเข้ามาเล่นใน map นี้นะครับและเพื่อนจะต้องจอยเข้ามาเล่นด้วยนั่นเองจำนวน 5 คนนะครับ และเงื่อนไขที่2นะครับเราจะต้องฟักไข่ให้ได้เจ้านีออนโอนินะครับเป็นโอนิระดับที่ยากที่สุดเลย จำนวนคงเหลือของเจ้า Noob Plushie นะครับยังอยู่ที่ 8,338 นะครับ สำหรับการเชิญเพื่อนนะครับให้เราคลิกที่ปุ่ม invite ตรงนี้นะครับ ใครที่ยังขึ้นเขียวอยู่เนี่ยเรากดเชิญเข้ามาเลยนะครับจำนวน 5 คน และการฟักไข่เจ้านีออนโอนี้นะครับจะอยู่ตรงมุมที่มีปรมาจารย์นั่งอยู่นะฮะจะเป็นไข่ฟองสีแดงนะครับการฟักไข่1ครั้งใช้ถ้วยรางวัลจำนวน700ถ้วยนะครับเจ้าตัวสีทองนี่แหละครับคือเจ้านีออนโอนี้ครับ อัตราการ drop อยู่ที่ 0.05% เท่านั้นนะฮะค่อนข้างยากเลยทีเดียว <laughs> Orange โอนี้โอ้โหอยากได้นีออนอ่ะ นี่ได้ blue นะครับ แล้วเรามาดูวิธีการเล่นใน map นี้กันนะครับ สำหรับใน map นี้เราจะต้องออกกำลังกายให้เรามีความแข็งแกร่งมากขึ้นนะครับซึ่งความแข็งแกร่งเนี่ยจะอยู่บนหัวของเรานะครับโดยการออกกำลังกายจะมี3อย่างด้วยกัน คือการยกดัมเบลนะครับการบิดเจ้าตัวกิบเพิ่มกล้ามนะครับและการวิ่งบนลู่วิ่งนะฮะเมื่อความแข็งแกร่งของเราถึงยอดแต่ละอย่างแล้วเนี่ยเราสามารถมาอัปเกรดอุปกรณ์ได้เลยครับ เมื่อเรามีความแข็งแกร่งเรียบร้อยนะครับเราก็มาท้าประลองกับปรมาจารย์ที่อยู่ทางด้านนี้นะฮะนี่ครับดวลกับนินจาเลยครับ มา ลุย เพียงเท่านี้เราก็จะได้ถ้วยรางวัลในการนำไปเปิดสุ่มไข่กันได้แล้วนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมเข้ามารับกันเลยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคน